พื้นฐานทางพละศึกษานั้นมีประโยชน์คุณไม่เชื่อถ้าคุณยังไม่ได้ลอง ได้เรียนรู้มันจะทำให้หัวใจคุณพองโตอยากจะให้คุณนั้นได้ลองมาลอง อยากร่างกายแข็งแรงต้องมาเรียนพละศึกษา พัฒนากลไกการเคลื่อนไหว และยังช่วยร่างกายของคุณพัฒนาแค่คิดก็ตื่นเต้นทนไม่ไหว ลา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  พละศึกษานั้นมีประโยชน์มากกว่าคุณคิดจริงๆเรียนมากมายที่จะได้เรียนรู้ลองมาดูกัน Every night, every night, every time, every song ทำให้ร่างกายของคุณนั้นแข็งแรง พัฒนากลไกเคลื่อนไหวของร่างกายแข็งแรงและผมเป็นคนที่สมบูรณ์ Physical education.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว leamdee คนที รหัสนิสิต 6310601211 ข้อดีนะคะ เป็นคนใจอุ่น
สวัสดีครับ ผมนายนพลสมานทอง รหัสนิสิต 6310601253 ข้อดีของผมคือชอบเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆครับ
สวัสดีครับ ผมนายศิวัฒน์เชื่อมสุวรรณารหัสนิสิต 6310600656 ข้อดีของผมคือชอบช่วยเหลือเพื่อนครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายกันทร leamdee รหัสนักศึกษา 6310601644 นะครับ ข้อดีของผมก็คือการที่เป็นคน friendly
Physical education.